สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tati Tarot วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่กัน เป็นการอัปเดตดวงรายเดือนของตามราศีต่างๆนะคะ เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไพ่ที่กลับหัวกลับหางเป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็การนับราศีของเราก็จะนับตามแบบตะวันตกด้วย จะไม่นับตามแบบไทยๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีของคุณที่เรากำลังพูดถึงคือราศีอะไรใต้คลิปจะมีรายละเอียดบอกอย่างชัดเจน ดังนั้นลองเช็คดูก่อนเนาะ แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาให้ด้วยเนาะ เข้าใจแหละว่าบางทีการดูโฆษณามันก็น่าเบื่อ แต่ว่าถ้าคนทำคลิปแล้วไม่มีโฆษณาเข้ามาเลย มันก็จะไม่มีเงินในการหมุนเวียนทำไปใช้จ่ายต่างๆในการทำคลิปนะคะ เพราะว่าทำคลิปมันมีมูลค่าไพ่สำรับหนึ่งก็เป็นพันแล้วเนาะ ดังนั้นขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนดูให้กัน แล้วสำหรับใครที่ต้องการซื้อไพ่ข้อความนะคะ ตอนท้ายคลิปเลยเราจะมีการรีวิวไพ่ให้ดู ดังนั้นแล้วรักกันชอบกันก็สนับสนุนเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ ค่ะ ชาวราศีเมษที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาเมษดาวอาทิตย์หรือดาวจันทร์ที่เป็นราศีเมษนะคะ ดูได้หมดเลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตพลังงานของการงานการเงินก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรักกันเนาะว่าเมษเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ มาเริ่มเลย โอ้โอ้โอ้หล่น <laughs> แรงไปนิดหนึ่ง มาเมษหรือว่า The Emperor ของเรานะคะ พลังงานการเงินการงานเป็นอย่างไรบ้าง โอเค มา Ace of Pentacles Reverse มันจะมีเรื่องดีเลย์ในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ ดีเลย์นิดหน่อยนะคะ ล่าช้าไปหน่อยหนึ่งอ่าเพราะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเดี๋ยวเราจะดูกันต่อเลยว่าเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใด อ่า The Magician Reverse นะคะ The Chariot Reverse อีก นี่ล่าช้าจริงๆ ล่าช้าจริงๆ ช่วงนี้แล้วก็ Four of Swords Upright แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าที่ล่าช้า นั่นเพราะเขาอยากให้คุณพักผ่อนบ้างนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วชาวราศีเมษเป็นพวกที่ ชอบ take action ถ้าคุณวางแผนอะไรปุ๊บคุณต้องทำ จะคล้ายๆนิสัยราศีพิจิกเราก็เป็น จะไม่ค่อยอยากจะเสียเวลาสักเท่าไหร่ เราไม่ค่อยพักผ่อนทีนี้ อ่า The Hierophant นะคะ Reverse ไพ่บอกเมษพักก่อนพักก่อนใจเย็นๆ อ่า The Lovers Upright เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวที่ทำให้คุณจะต้องไปทำ มันมีอย่างอื่นๆเข้ามาด้วยให้คุณได้เลือกนะคะ จริงๆ ดี Nine of Wands Reverse แต่ว่า อย่าไปสร้างกำแพงปกป้องตัวเองมากเกินไปนัก เพราะเดี๋ยว คนที่เขาจะมาเสนองานหรือเสนอเงินให้เราเขาจะไม่กล้าเข้ามา เพราะเขาคิดว่าคุณอาจจะยุ่ง เพราะดูคุณยุ่งอยู่ตลอดนะคะ ดูงานเยอะดูอะไรก็ว่าไปเนี่ย เห็นไหม เป็นคนที่เป็น go-getter มากๆเลย อยู่เฉยๆไม่ได้ เหมือนชาวราศีพิจิกก็เป็น ต้องไปหานั่นหานี่ทำเนี่ยไปเรื่อยเปื่อยเลย การเดินทางเยอะแยะมากมายเนาะ Six of Swords Upright แล้วก็ Page of Swords Reverse มีคนที่เขาจะมาชักชวนเมษไปทำงานด้วยนะคะเมษ อาจจะไม่ใช่แค่ชักชวนทำงาน อาจจะเป็นเจ้านายคุณหรือลูกคงลูกค้าต่างๆ ที่สนอกสนใจในเนื้องานในการบริการของคุณและการทำงานต่างๆของคุณ และอยากให้คุณทำนั่นอยากให้คุณทำนี่เพื่อไปต่อยอดในชีวิตของคุณเพิ่มเติม แต่ณตอนนี้คนคนนี้ได้แค่คิดยังไม่ได้ลงมือทำแต่ถามเขาจะลงมือทำไหมลงมือทำเหมือนกัน เขากำลังดูคุณอยู่ว่าคุณว่างไหมเพราะเท่าที่ดูอย่างที่บอกนั่นแหละ มันเหมือนคุณเป็นคนที่ไม่มีเวลาสักเท่าไหร่ เหมือนคนไม่ค่อยอยู่นิ่ง อารมณ์เหมือนเดี๋ยวขับรถออกไปตรงนั้น เดี๋ยวไปติดต่อลูกค้าตรงนี้อ่ะต่อให้ไม่ได้ลุกไปไหนเลย อยู่กับที่อยู่กับโต๊ะ แต่ต้องทำงานอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะอย่างที่เราว่าไปเดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่าการเปลี่ยนแปลงด้านไหนแบบไหนนะคะ Seven of Pentacles Reverse งานคุณยุ่งจังเลย หลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้น อืม เอางี้เรารู้แล้วล่ะการเปลี่ยนแปลงแบบไหน เพราะดูเหมือนคุณเป็นคนมีน้ำใจด้วยนะที่ช่วยชาวบ้านเขาทำงาน อะไรที่ไม่ใช่งานเราไม่ต้องไปช่วยเขานะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่มีเวลาว่างให้งานใหม่ ๆ เข้ามาเลย เพราะเท่าที่ดูงานใหม่ ๆ เงินทองที่จะเข้ามา มันมีโอกาสเข้ามาสูงมากๆเลย เท่าที่ดูปัญหาเรื่องงานยังไม่มี มีปัญหาเดียวเลยคือคุณไม่ค่อยพัก และทุกอย่างมันเลยดีเลยไปหมด อืม ไม่พักในที่นี้อย่างที่แจ้งไปอาจจะหมายความว่าคุณไปช่วยคนอื่นทำนั่นทำนี่ด้วย ไปหาผลประโยชน์ให้เขาว่างั้นแหละ เพราะฉะนั้นเมษมันมีโอกาสที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองมากๆในในชีวิตการงานของคุณนะคะ แต่ไพ่บอกให้คุณไปปรับเปลี่ยนการทำงานสักนิดหน่อย เพราะงานที่คุณทำไปคุณลงทุนไปมันฟรีมากกว่าได้ตังค์ นั่นแหละเลิกช่วยเหลือประชาชน <laughs> คุณไม่ได้เป็นนักการเมือง <laughs> ไม่ได้มาพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นเอาพัฒนาเป๋าตังตัวเองก่อน อย่าไปช่วยเหลือคนอื่นมากนัก แล้วที่สำคัญพักเยอะๆเนี่ยไพ่บอกพักหน่อย พักหน่อยเนาะ มีโอกาสจะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ ไกลอาจจะข้ามจังหวัดหรือต่างประเทศเป็นไปได้ แต่จะดีเลย์สักหน่อยนึง อ่า และดูเหมือนคุณก็มีกำแพงไว้เยอะ มันก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าหาเรื่องงาน แล้วถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือพ่อค้าแม่ค้าทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะคะ ลดกำแพงลง คุณต้องไปถามตัวคุณเองแล้วไปสังเกตตัวเองว่ากำแพงที่มันน่าจะเกิดขึ้นมันอยู่ตรงไหน เพราะมันทำให้คนไม่กล้าเข้ามาคุย ไม่กล้าเข้ามาซื้อของ เห็นไหมเนี่ย ได้แค่คิดแต่ไม่กล้าทักทาย อาจจะดุไป ใจดีไป หรืออะไรก็ตามแต่เหมือนเราอ่ะ คนก็จะมองว่าเราดุ ก็เลยไม่ค่อยกล้าคุยจริงๆแล้วเป็นคนใจดีมากเลยนะ อย่ามองคนแค่ภายนอก นั่นแหละสิ่งที่เขามองคุณเขามองคุณแค่ภายนอกตอนนี้ว่าเฮ้ยเมธน่าจะดุหรือเปล่า เมธน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่กล้าเข้าหา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปิดตัวเองให้ชาวบ้านเขาเห็นมากขึ้นว่าเฮ้ยเข้าหาได้ เราไม่กัด เราใจดีนะ อย่างที่เราแนะนำไปแหละ คนฟังเสียงเราแบบนี้นะ ก็จะคิดว่าเอ้ย tati tarot มันดุจังเลยเว้ย มันพูดตรงแล้วมันก็ดุมาก จริงๆเราใจดีมากนะคุณ <laughs> มาดูดวงส่วนตัวเขายังขำกันเลยเออใจดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณกำลังถูกคนอื่นมอง มองในแบบเดียวกับที่เราเจอคือน่าจะดุ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเข้าหาได้ง่ายกว่าเก่า มันจะได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมา เพราะจริงๆดวงงานค่อนข้างดี โอกาสเจริญก้าวหน้ามีสูงมากเลย มันไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะ มันมีตั้งสองใบนะคะ เนาะ เอามาดูซิว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากจะบอกอะไรเมษบ้าง จริงๆนะช่วงนี้ไพ่ออกมาของแต่ละราศีนี่จะแนะนำให้ไปนอน นอนหลับนะคะ จริงๆไม่ได้นอนในที่หมายถึงว่าประชดประชันนะไปนอนไปไม่ใช่ คือให้ไปพักผ่อนกันจริงๆ เพราะดูเหมือนทำงานล้าร่างกายทำงานเยอะ แล้วก็พอไม่ได้ทำงานก็ใช้สมองเยอะแล้วมันมันบั่นทอนสุขภาพตัวเอง นั่นไง <laughs> ไพ่ไพ่ยังออกมาเลยว่ามันได้เวลาคุณต้องไปเยียวยาตัวเองบ้างนะ พักผ่อนเยอะๆค่ะ แม่ ไพ่ก็ใช่เลยบอกมาตรงเป๊ะ นั่นไง เนี่ยมันใช่ถึงเวลาที่คุณต้องหาความสุขใส่ตัวบ้างแล้ว คุณอย่าไปบริการสังคมมากนะคะ เนาะพักบ้าง อืม ไปขุดลอกคลองช่วยเขาบ้างอย่ากลัวน้ำท่วม อ่ะ อันนี้ตั้งคำถามให้ตัวเองไว้เลยหนึ่งคำถามเดี๋ยวเราจะบอกคำตอบให้คือใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถามไว้ใช่หรือไม่ใช่ โอเค ได้ได้คำถามแล้วนะ คำตอบก็คือไม่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ไพ่อันเนี้ยออกมาทุกคนเลยราศีสี่อันที่เราอัด อ่าคำตอบไอ้ไม่ใช่คำตอบพูดผิดไพ่บอกว่าให้เลือกความรักเลือก passion อย่าไปเลือกความกลัวหรือความกังวลใดๆ ใครที่คิดว่า มองเราแบบไม่ใช่ที่เราเป็นก็ปล่อยผ่านไปนะคะอย่าไปสนใจเนาะส่วนใหญ่มันจะประมาณนี้แหละบางทีเราก็แค่ทำอะไรให้ถูกใจคนอื่นแต่ไม่ถูกใจตัวเองก็มีใช่ไหมล่ะดังนั้นเขาบอกให้เลือกตัวเองไว้ก่อนเลือกความรักในตัวเอง โอเคนี่จะบวกกับไพ่ The Death เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไพ่ออกมาการันตีอีกหนึ่งรอบเลยว่าเมษจ๋า เมษไปพักผ่อนก่อนเมษเลือกตัวเองเมษอย่าไปทำอะไรถูกใจคนอื่นเลยต่อให้ทำไปบางทีมันก็ไม่ถูกใจอยู่ดีเพราะฉะนั้นเลือกที่คุณสบายใจแต่ต้องเป็นความสบายใจในรูปแบบที่ไม่เบียดเบียนใครนะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมาเองเนาะ มาทีนี้เราเก็บไพ่ตรงนี้แล้วเรามาดูเรื่องความรักของเมษบ้างว่าเมษไปเจออะไรมาหรือกำลังจะเจอกับอะไรนะคะ คนรักเป็นอย่างไรบ้าง นั่งไปนั่งมาเราก็เริ่มหิวข้าว <laughs> หิวข้าวนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะขออนุญาตขัดนิดนึง มีใครชอบกินหนังไก่ย่างมั้งคะ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> หนังไก่ย่างร้อนๆเนาะอร่อยอร่อย อืม เป็นสาเหตุที่แบบ ทุกคนต้องแย่งกัน ไม่ใช่ทุกคนบางคนอาจจะไม่ชอบแต่เราชอบมาก เฮ้ยต้องติดสินบนเวลากินกับลูกหลานกับหลานต่างๆบอกเฮ้ยห้ามกินนะให้ห้าบาท <laughs> มาเดี๋ยวเราไปหาหนังไก่ย่างกินกันดีกว่าค่ะ <laughs> มาทีนี้เราดูความรักกันบ้างเนาะเมธ แม่อยู่ๆก็หิวขึ้นมาเลย ว่าจะอัดคลิปอีกสองราศีแล้วค่อยไปหาอะไรรับประทาน เมษอาจจะหิวก็ได้ตอนนี้หรือว่าคู่ของคุณอาจจะกำลังหิวนะคะ <laughs> เป็นได้หมดนะมาดู ความรักของเมษ เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ โอเค มา The Hermit ไม่คุยกันหรือเปล่าลูกหรือว่าคู่กรณีกำลังไปซื้อไก่ย่างมาลอกหนังรับประทานอย่างอร่อย <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคู่กรณีเก่าก็เป็นเมษนะของเรา คู่กรณีเก่าเราเมษ ไม่ได้คุยกันแต่ก็ไม่ได้หายกันไปไหนแค่ไม่คุยเฉยๆ Seven of Cups Upright เขาคิดว่าคุณนะคะไม่ชอบดราม่าและเขาเองก็ไม่ชอบและในขณะเดียวกันคุณก็คิดว่าเขามีตัวเลือกเยอะเขาก็คิดว่าคุณมีตัวเลือกเยอะเช่นกันจากนั้นก็ไปจินตนาการ ให้มันดูแย่กว่าความเป็นจริงแล้วก็คิดเยอะแล้วก็ไม่คุยดีกว่าไม่เอาเสียศักดิ์ศรีไม่ทัก <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ Three of Swords upright อืมเอ้าแล้วก็ Ace of Cups reverse เนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันสักทีคุณ มันเป็นเพราะอะไร เพราะคิดเยอะทั้งคู่ แม่ไม่รู้ว่าดีลกับราศีไหนนะคะ ส่วนคนที่เข้ามาส่องเมษนะ ไปปรับเปลี่ยนเอาเรื่องบทบาทต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ แต่เท่าที่ดูไม่ต้องไปปรับให้เหนื่อยหรอกพอกันทั้งคู่เลยค่ะพลังงานจริงๆ อ่ะ แล้วก็ The Magician Reverse โอ้ยตายแล้วต่างคนก็ต่างกลัวเจ็บทั้งคู่ เฮ้ย <laughs> The World อยู่ไกลกันด้วยนะคะ มีความแตกต่างเกิดขึ้น ต่างชาติ ต่างภาษา อายุต่างกัน เป็นไปได้หมดเลย หรือแม้แต่กระทั่ง คู่รัก อันนี้ไม่ใช่สิ เรานึกคำพูดแป๊บนึงนะ อาจจะเป็นรักร่วมเพศได้หมด มันจะมีอะไรแปลกที่มันนั่นแหละอะที่มัน มันไม่เหมือนปกติทั่วไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะคิดเยอะกันสักหน่อยนึงด้วยความที่อยู่ไกลกันด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ได้อยู่ไกลก็นั่นแหละอะไม่ค่อยได้คุยกันมาเลยเลยเหมือนไกล Four of Pentacles Reverse ต่างคนต่างพยายามปล่อยวาง move on แต่ไม่สำเร็จหรอก เพราะไพ่มันก็ขึ้นมาอยู่ตั้งแต่ต้นเลย เหมือนไม่สำเร็จนะคะ เพราะยังคิดถึงกันอยู่นะคะ The Star Upright แม่จริงๆนะคะ แค่คุยกันนี่มันก็ไปต่อได้แล้วนะเราว่า อืม โอ้ยถอนหายใจ Nine of Cups Reverse การที่ไม่ได้คุยกับคุณนี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเขา ทรมานหัวใจเหลือเกินเพราะงั้น Six of Pentacles Reverse นะคะ แต่เขารู้สึกว่าความ balance สิ่ง balance ในความสัมพันธ์มันไม่มี มันไม่ balance เลย บางคนก็ให้เยอะ บางคนก็ให้น้อยไปในความสัมพันธ์ มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนเพราะดูเหมือนพลังงานพอๆกันเลย <laughs> มันเหมือนพอเขาหายไปคุณก็ไปแอบสอดส่องเขาไปตามว่าเขาเป็นไงบ้าง อ่า ในขณะเดียวกัน พอคุณหายเขาก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ดังนั้นพลังงานเหมือนกันเป๊ะเลย มันก็เลยวนเวียนอยู่ตรงที่ว่าไม่มีใครได้เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวสักทีอ่ะพอเห็นคนนึงกลับมาปกติตัวเองก็หายบ้าง ไม่ได้เล่นเกมนะคะ แต่เป็นเองโดยธรรมชาติคือพลังงานขึ้นมาเลยว่า ไม่ได้มีเกมใดๆ Magician ก็กลับหัวกลับหาง แต่สิ่งสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้เลยคือ อุปนิสัยทั้งคู่เป็นแบบนี้ น่าจะไปพบไปเจอเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตที่มันสร้างความเจ็บปวดเยอะๆมา จนมันทำให้ทั้งคู่รู้สึกลังเลที่จะไปต่อ แต่ในขณะเดียวกันเท่าที่ดูเขาก็ไม่ได้มีใครนะคะ แล้วตัวคุณเองก็ดูเหมือนจะได้ไม่ได้มีใครเช่นกันไอ้คนเข้ามาเยอะ มีเสน่ห์นะอันนี้ไม่เถียงทั้งเขาทั้งคุณด้วย มีตัวเลือกอยู่เสมอเลย แต่แต่ถ้าดูจากไพ่แล้วคือ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตสงบสุขของตัวเองแล้วก็ทำมาหากินซะมากกว่า พอดูแล้วคือพอกันเลยค่ะ ไม่ได้ว่าดีต่อใจ การไม่ได้คุยกันนี่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ แต่ถามว่าจะคุยไหม อยากอยู่ แอบดูทรงกันอยู่อ่ะเขามาแอบดูเราบ้างเราแอบดูเขาบ้าง ไม่ได้เริ่มสักที เพราะฉะนั้นเมษเราบอกหลายคลิปแล้วนะของเมษนะ ถ้าเมษชอบเขาลุยเลยค่ะ ลองดูจะใช้คำว่าตามก็ได้สักสักแป๊บหนึ่งลองดู ถ้าเขาไม่หือไม่อือก็เลิกแค่นั้นแหละจะได้ไป move on ทำอะไรใหม่เนาะเพราะถ้าอยู่กันแบบนี้นะคะเหมือนเล่นชักเขย่อเหมือนแอบส่องกันไปส่องกันมาดูท่าทีกัน ผ่านไปแปดปีต่างคนต่างเสียโอกาสทั้งคู่ มันเสียเวลาจริงๆพอดูแล้วไม่ดีไม่ดีต่อใจทั้งคู่แล้วก็ไม่ได้ว่ามีคนอื่นหรืออะไรใดๆเลย ทุกอย่างวนอยู่ที่เก่าอ่ะแอบดูกันก่อนโอเคโอเคฉันดูเธอแล้วนะมีความสุขเห็นเธอออนไลน์เดี๋ยวฉันจะไปทำมาหากินแล้วอ่ะพอทำมาหากินเสร็จอุ้ยเธออัพโหลดรูปสวยจังเลยรูปนี้วนอยู่เท่านี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตัดไอ้ไอ้ความกลัวตรงนี้ออกไปแล้วก็มาคุยกันซะ มันจะได้เริ่มอยู่เขาก็อยากเริ่มคุณก็อยาก มันไม่ใช่ยังไม่ได้เริ่มหรอกมันเริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้วแต่มันไปต่อไม่ได้เพราะมันหยุดอยู่ตรงนั้นเลย พอต่างคนต่างเห็นว่ามันเริ่มแล้วปุ๊บอุ๊ยสะดุ้งตื่นนึกได้ความรักมันเริ่มแล้วนี่หว่าเราต้องวิ่งหนีมันเดี๋ยวมันจะฆ่าเรามันเป็นอย่างนี้ เราก็บอกแต่คนอื่นนะ <laughs> หนึ่งในนั้นก็เป็นเรานะที่เป็นคนนิสัยแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไร มันรู้อยู่ลึกๆอะอยากได้เขาอยู่ยิ่งดึกๆยิ่งเป็นนะอุ้ยเหงาหงอยเศร้าส้อยต้องแอบส่องชาวบ้านชอบใครไปส่องเขา แต่เริ่มอะไรไหมไม่ <laughs> ไม่รู้ทำไมเพราะฉะนั้นแล้วคุณกำลังได้เจอกับคนที่เหมือนคุณนั่นแหละ คุณน่าจะรู้คำตอบว่าทำไม ถ้าคุณเข้ามาส่องเมษเนาะแล้วเมษก็น่าจะรู้คำตอบว่าทำไมอยู่มันก็มีความไม่พร้อมบางอย่างในตัวมนุษย์เรานี่แหละที่ทำให้เราไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะคะแต่เท่าที่ดูแล้วคือไอ้ที่มันไม่พร้อมเลยคือสนุกกับการทำมาหากินด้วยแหละส่วนหนึ่งแล้วก็เสพติด เสพติดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นอิสระ อืมน่ะคือปัญหาณตอนนี้นะ ถามว่าดีต่อใจไหมมันก็ดีแต่พอคุยไปคุยมาพอมีดราม่าปุ๊บโอ้โหไม่เอาละถอยจะเป็นซะอย่างนี้มากกว่าเนาะ โอเคมามา ไหนๆก็ไหนๆมาดูต่อว่าเขามีอะไรที่เขาอยากจะฝากมาบอกเมษบ้างนะจ๊ะ คนที่มาส่องเมษก็เอาไปปรับเอาเนาะ บางทีนะคุณนะเราก็เป็นไม่ว่าใครหรอกเอ้ามันก็อยากมี แวบหนึ่งนะแต่พอคุยไปแล้วงอแงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเราก็เหนื่อย <laughs> ก็แบบไม่มีได้ไหมอะมันจะเป็นกันอย่างนี้อ่ะแม่เขาจะบอกอะไรคุณคะ เอ้ย <laughs> เขาบอกให้เชื่อเขาเถอะวันนี้มันยังไม่จบลงหรอกมันยังไม่จบจริงๆครับ <laughs> โอเคครับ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  อืม เออ <laughs> เดี๋ยวเมธเราขออนุญาตขำนะคะเหมือนที่เราพูดเมื่อสักครู่เลยอะ ไม่ไปไหนหรอกชีวิตนี้แปดปีก็จะวนอยู่ที่เก่าแอบส่องกันไปส่องกันมาอุ้ยมีความสุขแล้วเขาอัพโหลดรูปอ่ะเขาโพสต์แล้วเขาไปนั่นไปนี่เขายังไม่มีใครอ่ะมีความสุขแล้วไปทำงานต่อนี่เลยค่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขากลับมาตลอดนั่นแหละไม่เคยไปไหนเลย อึ๊บ <laughs> มันเป็นพลังงานที่น่ารักนะแต่มันต้องปรับสักหน่อย <laughs> เนาะ อ่ะมา โอ้ น่าอวดอวดเขาบอกนะว่าเขาอะทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดอีกนี่ ยกเว้น move on เชื่อเรา <laughs> เพราะเขาทำไม่ได้ เราเห็นเขาทำแล้ว move on แต่เขาทำไม่ได้ เขาบอกเขามีความสามารถในการทำอะไรเยอะแยะเลยนะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากด้วยทำนั่นทำนี่ได้ ประเด็นคือไม่ทำ และสิ่งที่ทำไม่ได้เลยคือ move on เมษถ้าคุณอยากได้เขาคุณลองไปสะกิดดูสักหน่อย เอาจริงๆ เราแนะนำเลยปกติเราไม่ค่อยแนะนำว่าไปตามไปตามนะ ลองดูไม่งั้นคุณจะเสียเวลาอยู่อย่างนี้ ลองตามดูสักเดือน มันไม่ได้ผลทิ้งไป จริงๆ นะ <laughs> ตามในที่ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยเช้าสายบ่ายเย็นต้องถึงหา เอยส่งข้อความหาอย่างนั้นไม่ใช่นะ ตามดูผลงานสักหน่อยทักไปบ้างคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่าเราอยากได้เขา แต่อย่าให้เขาคิดว่าเราอยากได้เขามาก จนจะเป็นจะตายนะคะ แค่ส่งความสนใจไปเนาะ สักหน่อย อืม นั่นไง ความเจ็บปวดเยอะตอนนี้เขากำลังใช้เวลาเยียวยาตัวเองอยู่นะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้ดีขึ้นด้วยเพราะตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาปอดแหกกลัวความรักเหมือนที่เราบอกนั่นแหละนึกขึ้นได้สะดุ้งฮึความรักไม่ได้เริ่มต้นแล้วต้องวิ่งหนีมันเดี๋ยวมันฆ่าเราเห็นไหมตอนนี้เขากำลังวิ่งไล่ฆ่าความกลัวของตัวเองอยู่นะคะ ความกลัวตายเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเขาจะมาเป็นเรื่องเป็นราว โอ้ยเนาะมันยากจังเลยเนาะจิตใจมนุษย์นี่ <laughs> อ่ะ คุณคะซื้อหวยนี่ถูกไปแล้วนะเมื่อสักครู่ไพ่ตอนตรงนี้บอกการที่ไม่ได้คุยกับคุณเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วไพ่ออกมาปิดท้ายใบสุดท้ายว่า เขา เกิดความเครียดสะสมมีความกังวลมากๆตอนนี้ กับการที่คุณทั้งสองได้แยกจากกันไม่ได้คุยกันเพราะฉะนั้น ถึงได้กลับมาตลอดไงคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะแนะนำได้คือแสดงความสนใจไปให้เขาเห็นว่าคุณยังสนใจเขาอยู่นะคุณยังอยากได้เขาในชีวิตอยู่เขาจะได้มีความกระตือรือร้นสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นมาอย่างน้อยๆเขากำลังวิ่งไล่เอามีดไล่แทงความกลัวเขาให้มันตาย นะคะแต่เราไม่รู้เมื่อไหร่มันจะตายไปไง คนที่รอคอยมันจะตายก่อนดังนั้นเมษ เนาะอย่างที่แนะนำไปโอเคนะคะไม่เลอะเทอะมันเยอะไป ขอบคุณทุกคนนะคะที่รักกันชอบกันแล้วกดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกต่างหากที่ว่า ดูโฆษณาให้ถึงแม้มันจะน่าเบื่อมาก อืมมันไม่มันน่าเบื่อนะมันไม่สนุกเหมือนตอนที่นั่งอ่านไพ่นะถึงแม้จะใช้เวลาแต่มันสนุกไงเราเข้าใจแหละค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณนะที่สนับสนุนกันเราก็จะได้มีตังค์ไปซื้อไพ่มาเพิ่มเนาะไว้ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะมันก็จะมีตอนนี้นะมีทั้งหมดสามแบบเลยนะคะแบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะอันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมดหกสิบสามใบนะคะข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มีหกสิบสามใบราคาหกร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่าหน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ยด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ